ครับ สวัสดีครับทั้งช่องยิ้มแล้วรวยนะครับ มื้อนี้ตอนค่ำๆแลงๆนะครับเนาะ กะได้มาตามช็อตเด็ดของปู่ตาปู่ชีปะขาวเฮาเพื่อ เอฟ ซี เพิ่นรอคอยนะครับเนาะรอคอยปู่ตาปู่ชีปะขาวเฮาทั้งช่องยิ้มแล้วรวยได้มาตามให้ครับก็ตามเบิ่งนะครับเนาะตามไปเบิ่งพร้อมๆกับช่องยิ้มแล้วรวยว่าปู่ตาเฮามื้อนี้ ครับวันที่สิบห้าตอนค่ำๆยามมื้อแลงนี้เพิ่นสิโปรดภายตัวใดให้เฮาก็ติดตามรับฟังรับชมไปพร้อมๆกันครับติดตามครับ
ตกไม่หมานนะลูกเด้อ ให้ยุ่ชุ่มกินเด่นทุกกูทุกคนให้เงินไหลมาให้ทองไหลมา
ครับ
ปู
ว้า
น้ำมะพร้าวให้ฉันได้ปู
บ่ท่านได้ไปเลย
โอ้
ให้พรซื่อ
พ่อยังไม่ไปเลยมาให้หยุดพ่อยัง
หายยังของรัดเลย
มีแล้วของใจเลย ว่าหายังมีแล้วของใจว่าค่ะ
เออ
มันค่าใจจอรอเดี๋ยวนี้เราพ่อว่าค่ะ
เออ
ค่าแล้วปูคันนี้มีตัวยกป้ายอยู่
เดี๋ยวพ่อยกให้
อืม
รอด่วน
เอฟ ซี ทั่วประเทศรอดิปูเอ้ย
รอด่วน
ครับ
ยังไม่เข้าใจยังไม่สรุปเลยอีพ่อ
ครับผม
ครับ
พูดไปเรื่อยๆว่าสัน
ลูกหลานอยู่ต่างประเทศเขาเจ้าหาบ่ทันนะปู่
เอาอีกแล้ว
อืม เกิดเลยสั่นกับปู
เอ้า
เอาอีหยังไทยวะ
อืม
เอาหยังไทยวะ ของแท้อะไร บ่ว่าของปลอมอยากได้เป็นโตไหมวะเนี่ย
จ้า
ครับผม
เดี๋ยวถอดแหวนก่อนนะ เห็นว่าแหวนขยันหอ เอารถเอารถว่าสัน
อืม
อันนี้คือกระบวยนะ
ครับผม
กระบวยมันม่อนวะ
ม่วนอยู่ครับ
มุ่นจ้าปู
มันม่อนอยู่วะ มันไม่หัววะ
มีจ้าปู
มันคือเลขหยัง
เด็กเก่าจ้าปู
มาหาให้มาเลขหยัง
อืม อืม
ตอบมาก่อน
ตอบมาก่อน
ห้ามหือ
เก้าแล้วครับปู
บอกเชียเองว่าอะไร
ว่าศูนย์ปู
อีนางนางน้อย
เก้าจ้าปู
อีนางกองก่อน
เก่าที่ปูตอบ เก้าจ้า
แมนหรือว่าอีนางนกยาวาน่ะ
ศูนย์หนึ่งปู่
โอ้ โอ้โอ้นางเก็บ อีนางแตงโมว่าไง
ตรงไว้วิ่ง
ตัวไหนตอบมาด้วย
เก้าเก้าน้ำมูละปู
โอ้ยบ่ให้ว่านะโมว่าท่านจะเขา ยิ้มแล้วรวย
ว่ามันหนึ่งเก้าล่ะปู่
แม่จะกระบวยกันนั่งไปเลย
ดาบมันเป็นหนึ่งเนาะปู่
มันม่วนเลยปู มันม่วนมีหัวกันอยู่มีเก่าตัวเดียวจ้ะปูหันมา
เออครับ
แม่งว่ะเลขเก่า
หันมาหันมาหันมาสักหัวลงปู
ให้เจ้าที่ว่ะเลขเก่า
ครับ ครับ
จ้ะ
ให้เจ้าที่ว่ะเลขเก่า
ครับ
เอออันนี้เขาเอิ่นกลับไหมเนาะ
โอ้หาเก้าติปู่
กำ
เอาอีกแล้ว โอ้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 เจ็บปวดเจ็บปวด
เอาปู่กำเนาะเมื่อปู่ก็หาเนาะ
โอ้ยว่ากรรมมันคือเป็นกรรมศูนย์ว่ะเนาะ
นั่นศูนย์เลย
มากะกรรมฉันก็ไม่จะคือเป็นใจแหวนจังที่ว่ะ
ศูนย์เก่าอะปู
ศูนย์
โอ้
ห้า
ศูนย์ศูนย์
เก้าศูนย์
อืม
อืม
ไปเอาสิ
เดียว
ลูกหลานเขาเป็นคนปึกๆกันเนาะ
ถามว่ามีหนึ่งเราว่าพอไหม มันก็มีหนึ่งเรา
หนึ่งศูนย์
มีหนึ่ง
หนึ่งอ่ะ
หนึ่งเก้าปู่
ไอ้หยังอีกตัวหนึ่งมา
ศูนย์
ศูนย์จ้ะ
หนึ่งเก้าถึงไหม
จ้ะ หนึ่งเก้าศูนย์
อืม เรียบร้อย
เรียบร้อย
เจ้าค่ะ
หนึ่งเก้า
ไม่พูดมากเก็บของ
สาธุสาธุปู่
ไม่แค่นั้น ไม่มีอะไรมากมาย ค่ายเราพ่อว่าท่านว่า ว่าเป็นจังไรค่ายขอถาม ขอถามเรื่องรถขั้นแดงได้ว่ามันเป็นจังไร รถคันแดงมันก็อยู่เหมือนเดิมมันจะไปไหน พูดทำท่า มาพูดทำท่า ถามว่ารถคันแดงมีความหมายไหมถ้าไม่มีจะขี่ไปแล้ว นั่นว่ะพิจารณาดูรถคันแดง
ปูเขียวก่อนให้น้ำกลนปู
ต้องป้องกันตัวเองนะ พ่อต้องอยู่ คันที่สอง เราบอกแค่อีกคือรือไปก่อนมึงตายว่านั่งกับบอกแค่อีกไปก่อน
<laughs>
เขาเข้าปลอดภัยนะ
พ่อเป็นประกันนี่ปู
บอกแค่อีกเข้าเป็นประกันโอเคได้เลย ถามว่าแมนอีดีสิพ่อโอเค
นั่น
เลขรถพ่อมา ถามโตคู่สองโต ก็ยังว่านั่ง อืม อืม
รางวัลที่หนึ่งมันออกที่หลัง
ยิ้มแล้วรวยก็บ่ได้ยินเนาะ
เป็นยังถือว่าอะไรเงี้ยยืมเราด้วย ทำไมไม่ได้จริง ไรก็หลักไรก็หลักจังไรก็ได้จังไรก็ได้เฮ็ดจังไรก็ได้เฮ็ดจังไรก็ได้
สาธุสาธุ
นอนอยู่ก็ได้นั่งอยู่ก็ได้ พิจารณาแค่นี้แหละ
เอา
เจ้าข่าวเดี๋ยววันที่สิบหกเขาจะถล่มให้ใหม่โคโร่เลย ท้าเต้นได้พอท้าเต้น โชคใครโชคมันพิจารณาดูก่อนแล้วลูกเรา เอาเอาเท่านี้ละแม่ยังมาหาแข้งวาอย่างก่อน
อันนั้นก็ปู่
สงสัยหยัง
อันแม่สมพรอัน สี่เกเรเหมือนก่อนสิกลับแม่ปู่โซ่กระดาษโซ่หมู่อยู่หั่น
อ่า
อืม
อันซับหน้าซับหลังแม่ปู่
แม่แมนรอมาดิ
ครับผม
เช้าไปเช้ามาเช้านาเช้าหลังเขาเอี้ยงสมพ่อแมนมาเนาะ แมนมาเนาะ คงจะไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่ ปล่อยให้นางสมพลอยปล่อยข่าวซะก่อน
<chuckles>
พ่อบอกทีหลังดังกว่า โอเคไหม
ครับ
น่าแหละวันที่สิบหก ตอนแรก ที่ได้ใจคานั่งเล่าหมูด้วยอีนั่งกองก่อน
จ้าปู
แต่ตอนเข้า ว่าท่านใจ
อืม
ที่ใจตอนแรก
น่าจะ
พ่อต้องดูผลงานดิ ว่าสมควรจ่ายหรือไม่สมควร ถามว่าอีนั่งหนักว่าสมควรจ่าย จ่ายกี่บาท เมื่ออื้อตอนแรกหลังที่พ่อกลับจากกองฉลากมา นางรำต้องได้ คนละเก้าสิบบาท โอเคไหม
โอเคจ้าปู
ใช่ไหม ไม่พูดมากเจ็บคอ
เก็บข้อเนาะปู่
แรกเงินไว้แล้วล่ะเก้าสิบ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 
จ้าปู
แรกเงินไว้แล้ว
จ้า
อ่ะ ให้ไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หวานแล้วลูกแล้วให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมากิจการงานจะเริ่มก้าวหน้า เฮ็ดอีหยังว่าสมพ่อใดก็ให้ได้เฮ็ดอีหยังว่าสมพ่อรวย ก็ให้รวยมืออื่น
สาธุสาธุปู่สาธุ
รวยไปด้วยกันนะลูกแล้วอ่ะมืออื่น
สาธุปู่
พิจารณาดู เป็นแนวทางนะคะขอให้เฮงๆนะคะ
ครับผมตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อพิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับทางช่องยิ้มแล้วรวยเนาะครับเนาะตอนค่ำค่ำมืดมืดๆครับทาง ช่องยิ้มแล้วรวยก็ได้ลงจากหอปู่ตาหอปู่ชีปะขาวนะครับเนาะมาตามช็อตเด็ดให้ทาง เอฟ ซี นะครับเนาะทั่วประเทศทั่วโลกที่เพิ่นรอคอยอ่า จากปู่ตาเฮาเนาะครับเนาะปู่ตาปู่ชีปะขาวครับทางช่องก็ได้ นี่เด้อครับเด้อ ก็ยังยืนยันตัวเก่าอยู่ครับก็มีทะเบียนรถปู่ สองศูนย์เจ็ดหนึ่งมาแดงเนาะครับเนาะกับรถเสี่ยเอกอยู่ซื่อๆกับห้องนะครับเด้ออยู่ซื่อๆกับห้องคือจอดอยู่หน้าหอปู่ก็น่าอัศจรรย์อีหลีมื้อนี้ครับกับสิบห้ากับปู่มายกกับกล้วยนะครับกระบวยกระบวยนะครับเนาะกระบวยอ่าตีไปตีมาก็เป็นหนึ่งเก้าศูนย์หรือเก้าศูนย์ครับก็ทั้งเอ่อ เอฟ ซี ก็ไปเบิ่งพิจารณาเบิ่งคักแล้วเด้อครับเด้อเพราะว่าทางช่องก็เป็นแค่แนวทางครับโปรดพิจารณาในการรับชมครับทางช่องก็ไปตีเบิ่งดีๆฟังดีๆฟังทุกคำเว้าของปู่เฮานะครับเนาะพิจารณาดีๆก่อนสิลงทุนครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องยิ้มแล้วรวยก็ขอให้ เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนนะครับเนาะให้มีโชคมีหมานมื้ออื่นครับมื้ออื่นวันที่สิบหกธันวาคมครับก็ขอให้ เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนนะครับเนาะมีโชคมีชัยมีโชคมีลาภสู่ผู้สู่คนอ่าคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะครับเนาะครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับทางช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเนาะมื้อนี้ก็ได้ลงจากหอปู่ตาหอปู่ชีปะขาวเฮาแล้วครับหลังจากทางช่องได้มาตาติดตามช็อตเด็ดของปู่ตาปู่ชีปะขาวเฮาครับกับปู่เพิ่นเฮาก็ให้แนวทางมื้อนี้นะครับเนาะก็มีหนึ่งห้า หนึ่งเก้าศูนย์เก้าศูนย์นะครับเนาะหรือว่าทะเบียนรถมาแดงของปู่เฮาครับสองศูนย์เจ็ดหนึ่งครับหรือว่าป้ายทะเบียนของเสี่ยเอกเพิ่นครับกับตามคลิปนะครับตามคลิปดีๆพิจารณาดีๆครับพิจารณาดีๆนะครับเด้อก่อนสิลงทุนเพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ก็มีค่านะครับเนาะทางช่องครับทางช่องก็ฝากให้ เอฟ ซี สุผู้ทุกคนนะครับเด้อให้มีโชคมีลาภมีหมานสู่ผู้สุคนได้รับเงินล้านเนาะครับเนาะวันที่สิบหกก็ให้โชคให้หมานนำกันสู่ผู้ทุกคนนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ทางช่องยิ้มแล้วรวยก็กราบขอสวัสดีครับ